เจนน่าและฮันนาเป็นเพื่อนซี้กัน ทั้งคู่คบหากับแฟนหนุ่มมาเป็นเวลาสามปีแล้ว พวกเธอมักจะนั่งเพ้อฝันถึงการถูกขอแต่งงานที่สุดแสนจะ perfect ด้วยกัน จนวันหนึ่ง สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ในระหว่างที่แฟนหนุ่มของเจนน่าขอเธอแต่งงานในมื้อค่ำสุดโรแมนติก แฟนหนุ่มของฮันน่าก็ขอเธอแต่งงานในวันหยุดสุดสัปดาห์ด้วยเช่นกัน ลองดูรูปภาพทั้งสองรูปนี้สิ คุณแยกออกไหมว่าการขอแต่งงานของใครเป็นเรื่องหลอกลวง โอ้โอดูเหมือนการขอแต่งงานของฮันน่าจะเป็นเรื่องหลอก ดูนิ้วของแฟนเธอสิ เขามีแหวนสวมไว้แล้วนี่ โมนาเป็นจิตรกรสีน้ำมันที่ประสบความสำเร็จ และเธอใช้ชีวิตอย่างหรูหราในนิวยอร์กซิตี้ วันหนึ่ง เธอได้รับจดหมายสารภาพรักจากเพื่อนจากมหาวิทยาลัยคนหนึ่งโดยไม่คาดคิด จดหมายฉบับนั้นระบุว่าบุคคลนี้ชื่นชมโมนามาโดยตลอด และใฝ่ฝันที่จะออกเดทกับเธอแต่ประเด็นคือจดหมายฉบับนั้นไม่ได้ลงชื่อ เธอก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นคนเขียนมา ลองดูจากภาพเหล่านี้ คุณเดาได้ไหมว่าใครคือคนที่ตกหลุมรักโมนา เอาล่ะมาดูกัน เบน เพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยของเธอ น่าจะกำลังคบกับใครอยู่แล้ว เพราะว่าเขาใส่สร้อยคอรูปหัวใจครึ่งดวง ร็อบ เพื่อนสนิทของเธอกำลังปัดแอปหาคู่อยู่ จึงไม่น่าจะเป็นเขา ดังนั้นคนเขียนน่าจะเป็นจอห์น ในห้องเรียนเขามักนั่งข้างหลังเธอเป็นประจำ และถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่ามือของเขาเลอะหมึกสีเขียว ซึ่งเป็นหมึกเดียวกับที่เขาใช้เขียนจดหมาย สายตาดีมากนะคุณนักสืบ คุณโสดมาได้ สองสาม ปีแล้ว และเพื่อนสนิทของคุณจึงแนะนำคุณให้รู้จักกับใครบางคนที่เขาเป็นเพื่อนสนิทของแฟนเธอและเพิ่งจะโสดได้ไม่นาน เธอจึงคิดว่าการให้คุณได้ไปเดทพร้อมกับคู่ของเธอจึงน่าจะเป็นความคิดที่ดี เธอจึงส่งเวลาและสถานที่ให้คุณ และคุณก็แต่งตัวสวยไปตามนัด ลองดูในร้านอาหารนี้สิ คุณเดาได้ไหมว่าคุณควรไปที่โต๊ะไหน มีผู้ชายนั่งอยู่คนเดียวบนโต๊ะสำหรับสองคนจึงไม่น่าจะเป็นเขา ถัดไปมีผู้ชายสองคนนั่งอยู่ที่โต๊ะสำหรับสี่คน และดูสิ มีชายคนหนึ่งถือกระเป๋าของผู้หญิงอยู่ เป็นไปได้ว่าเพื่อนของคุณคงไปเข้าห้องน้ำ และเขากำลังถือกระเป๋าให้เธอ นั่นจึงน่าจะเป็นโต๊ะของคุณ เจค คาเล็บ และทอมกำลังเตรียมตัวออกจากบ้าน ลองดูภาพนี้สิ คุณเดาได้ไหมว่าใครกำลังจะไปออกเดท คนนั้นคือเคเลบ ถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นว่าเขามีกล่องช็อกโกแลตพร้อมริบบิ้นสวยๆวางอยู่บนโต๊ะ นั่นอาจเป็นของขวัญสำหรับคู่เดทของเขา ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์แล้ว และบรรยากาศแห่งวันวาเลนไทน์ก็อบอวลไปทั่ว ลองมองเข้าไปในร้านอาหารแห่งนี้ดูสิ คุณเดาได้ไหมว่าผู้หญิงสามคนนี้ คนไหนที่กำลังรอคู่เดทอยู่ ผู้หญิงที่โต๊ะแรกคงกำลังรอเพื่อนกลับมาจากห้องน้ำ เพราะมีกระเป๋าวางอยู่ตรงข้ามโต๊ะ ส่วนผู้หญิงคนที่สองก็กำลังกินข้าวคนเดียว ดังนั้นจึงเป็นคนที่สาม ดูช่อดอกไม้แสนสวยที่เธอได้รับสิ เบ็กซ์เพิ่งมั่นหมายกับคนรักของเธอ เธอจึงมอบตั๋วคอนเสิร์ตของแฮร์รี่สไตล์ให้กับคู่หมั้นของเธอเป็นการฉลอง แต่เนื่องจากว่าทั้งคู่ทำงานคนละฝั่งเมือง พวกเขาจึงตัดสินใจพบกันโดยตรงที่สถานที่จัดงาน ลองดูฝูงชนที่เต้นรำกันในโซน วี ไอ พี ดูสิ คุณเดาได้ไหมว่าคู่หมั้นของเบ็กซ์คือคนไหน ผู้ชายผมบลอนด์ตรงกลางนั่นไง ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าเขาและเบ็กซ์มีรอยสักเหมือนกัน เขานี่แหละใช่เลย ในวันวาเลนไทน์ที่โรงเรียนมัธยมของเจน นักเรียนมักจะส่งข้อความบอกรักแบบลับๆถึงกัน มันเป็นช่วงเวลาเดียวของปีที่พวกเขาจะเผยความรู้สึกต่อกัน แต่พวกเขาทำแบบไม่เปิดเผยตัวตน ปีนี้เจนได้รับข้อความบอกรักแสนหวาน และเธอต้องการหาคำตอบว่าใครเป็นคนส่งข้อความนั้นถึงเธอ เธอนึกถึงคนสามคนอยู่ในใจ และตัดสินใจสืบหาว่าใครเป็นคนส่ง ไบรอัน เพื่อนร่วมห้องแลบของเธอ ใช้เวลาช่วงเช้าในการนำเสนอรายงานวิชาฟิสิกส์ที่สำคัญ ดีแลน เพื่อนสนิทของเจนบอกว่าเขาใช้เวลาช่วงเช้าฝึกซ้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลของทีมเขาในท้ายสัปดาห์นี้ และบ๊อบบี้ แฟนเก่าของเธอบอกว่าวันนั้นเขาไปโรงเรียนสาย ลองดูรูปนี้สิ คุณเดาออกไหมว่าใครเป็นคนส่งข้อความสารภาพรักมาให้เจน ดีแลนนั่นเอง เขาบอกว่าใช้เวลาช่วงเช้าฝึกซ้อมฟุตบอล แต่มีข้อความที่อยู่ต่อท้ายเขียนว่าการซ้อมถูกยกเลิกเพราะสภาพอากาศเลวร้าย กามเทพแผลงศรเข้าแล้ว คาร์ลี่กับแฟนหนุ่มเดินทางไปชิคาโกเป็นครั้งแรก พวกเขาใช้เวลาทั้งวันในการเที่ยวชมสถานที่ต่างๆ แล้วก็ตัดสินใจมานั่งหยุดพักที่ม้านั่งในสวนสาธารณะสักพักหนึ่ง ลองดูภาพนี้ คนไหนคือแฟนหนุ่มของคาร์ลี่ ผู้ชายทางซ้ายนั่นเอง เพราะเขาใส่เสื้อยืดแบบเดียวกับของเธอ ดอนน่าย้ายไปลอสแองเจลิสเพื่อเรียนปริญญาสาขาผลิตภาพยนตร์ นี่เป็นวันแรกที่เธอได้ไปเรียนที่มหาวิทยาลัย และเธอก็ตื่นเต้นมาก แฟนหนุ่มของเธอและเพื่อนใหม่ได้เจอเธอและดื่มสมูทตี้ด้วยกัน ลองดูภาพนี้สิ คุณเดาได้ไหมว่าใครเป็นแฟนของเธอ ผู้ชายทางซ้ายมือนั่นเอง ทั้งคู่ติดป้ายสีเหลืองคล้ายๆกันที่มีข้อความว่าฉันรักคุณ ตาดีจริงๆเลย ชอนเป็นนักร้องเพลงป๊อปชื่อดังระดับโลก เขาแทบไม่เคยใช้บัญชีโซเชียลมีเดียเลย แต่จู่ๆเขาก็คิดอยาก live stream อัลบั้มใหม่ของเขาขึ้นมา แฟนๆของเขาเริ่มอยู่ไม่สุข แล้วก็เริ่มสอดส่องชีวิตส่วนตัวของเขาไปทั่วทุกที่ ลองดูรูปนี้สิคุณบอกได้ไหมว่าชอนโสดหรือว่ามีแฟนแล้ว ฉันว่าเขาน่าจะมีแฟนอยู่นะ ถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นแก้วที่มีรอยลิปสติกสีแดงอยู่ด้านหลังเขาบนโต๊ะ บางทีอาจจะไม่ได้จริงจัง แต่ใครจะรู้ล่ะ เมแกนกลับมาถึงบ้านหลังจากเดินทางไปทำธุรกิจมาเป็นเวลานาน เธอรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เจอแฟนหนุ่มหลังจากไม่ได้เจอกันมานาน แต่เมื่อกลับถึงบ้านเธอกลับไม่พบเขา ทันใดนั้นเธอก็ได้รับข้อความจากเขาว่ามาเล่นเกมซ่อนหากัน ลองดูภาพนี้สิ คุณช่วยเมแกนตามหาแฟนหนุ่มของเธอหน่อยได้ไหมหลังผ้าม่านสีเหลืองนั่นอะไรน่ะ นั่นมันเท้าของแฟนเธอชัดๆ เยี่ยมไปเลยเซเลน่าและทิมคบหาดูใจกันมาเป็นเวลานาน แต่เซเลน่ามักจะบ่นว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาเริ่มไม่ราบรื่น วันหนึ่ง ทิมต้องการเซอร์ไพรส์เธอและเลิกงานกลับมาบ้านเร็วกว่าปกติ เขาได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากห้องน้ำ ก็เลยเดินเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่เขาจะเปิดประตูเข้าไป เซเลน่าก็เดินออกมาและกอดเขาไว้ เขาดึงแขนของเธอออกและขอยุติความสัมพันธ์ ลองดูรูปนี้สิ คุณเดาได้ไหมว่าทำไมทิมถึงพูดแบบนั้น เพราะว่าเซเลน่ากำลังนอกใจเขา มีผู้ชายซ่อนอยู่หลังม่านห้องอาบน้ำ เช้าวันวาเลนไทน์ เจสมาถึงโต๊ะทำงานและพบจดหมายจากคนที่แอบชอบเธอ เมื่อเธอเปิดจดหมาย เธอก็สังเกตเห็นว่าข้อความนั้นถูกเขียนไว้เป็นรหัสลับ และเธอจะต้องใช้ความคิดนิดหน่อยในการอ่านมัน คุณพอเดาออกหรือเปล่าว่าเจสต้องถอดรหัสนี้ยังไงถึงจะเข้าใจข้อความนี้ได้ มาดูกัน กลุ่มคำแต่ละกลุ่มมีตัวอักษร ห้า ตัว และมีคำทั้งหมด ห้า กลุ่ม ดังนั้นหากเราจัดเรียงคำเหล่านี้ในตารางขนาด ห้าคูณห้า และอ่านในแนวตั้ง คุณก็จะสามารถเดาได้เลยว่า ข้อความในบันทึกนั้นเขียนว่าอะไร ดูเหมือนว่าคอลตันอยากจะชวนเจสไปเที่ยวล่ะ เย้ นี่คือแมรี่กับเอมิลี่ พวกเธอเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆทั้งคู่ และดูเหมือนว่าจะเนื้อหอมตลอดเวลาด้วยในวันวาเลนไทน์นี้มีคนหนึ่งต้องออกเดทติดต่อกันถึงสองครั้ง มองจากภาพนี้คุณก็สามารถบอกได้ไหมล่ะว่าเป็นคนไหน แมรี่คนทางซ้ายมือ ถ้าคุณมองไปที่โต๊ะทำงานของเธอจะเห็นว่ามันมีของขวัญสองชิ้นวางอยู่ โดยชิ้นแต่ละชิ้นมีไว้สำหรับคนที่เธอจะออกเดทด้วย